คนรัก
ให้กำลังใจกัน
มีกำลังใจดีๆ ให้กับครอบครัว ให้กับลูก เป็นแม่ที่ดีรักลูก รักครอบครัว
จะให้เขาหายเหนื่อยจะให้เขาไม่ทุกข์ใจ
อ่ะเปลี่ยนคู่ เปลี่ยนคู่ ต้อยไปหาสามีเลย มึงแยกนะลูก สู้สู้ กอดกันสามคนนี้นะ เปลี่ยนคู่ อ่ะ กอดแม่สิ อนุ ลูกเราตลอดไปไหม เออ ใช่ไหมไม่อิจฉากันนะห้ามอิจฉากันนะ ที่นี่ต้องรักกันห้ามอิจฉากัน กอดกอดกัน เปลี่ยนคู่ ให้กำลังใจพี่น้องให้กำลังใจกัน ผ่านลูกให้กำลังใจกันนะสู้นะ ความทุกข์คือวิชาทำให้เรามีปัญญา เข้าใจไหมลูก
ที่มึงเด้ ที่มึง อ้าวมานี่ ช่วยเหลือเทวไลยเดินมานะ ไม่ต้องคิดเยอะ เข้าใจปะ ยังไงแม่ก็ให้ที่ปรึกษาเหมือนกันนั่นแหละเราเป็นพี่น้องกันเราเป็นครอบครัวเดียวกันเข้าใจปะ
เออสาธุ
ทุกอย่างมันต้องผ่านไปได้เข้าใจไหมทีม รู้ไหม ผ่าน ผ่านนะ
วันนี้เราได้พลังนะ พลังให้กันและกัน
นะก็สามคนเลยทีเดียว กันแม่นานนะคิดว่าไม่ได้ปีนะรู้เปล่า